เช้าแล้วเพื่อนตื่นหรือยังเนี่ย โทรปลุกในแชทกลุ่มดีกว่า ฮัลโหล ตื่นกันหรือยังเนี่ย วันนี้เรามีเรียนออนไลน์เก้าโมงนะ โอเค งั้นเจอกันคาเฟ่มอเนาะ
อ้าวมาถึงนานหรือยังนี่
อ้าว มาสักพักแล้วแก
อ๋อมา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 
เร็วเร็วเร็วอาจารย์จะสอนแล้ว เฮ้ยนี่แกใช้โทรศัพท์เรียนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเคโอเค
ซึ่งการเรียนในช่วงของสถานการณ์โควิด ก็จะเป็นการเรียนในรูปแบบของออนไลน์ ซึ่งจะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมดังนี้ นั่นก็คือโน้ตบุ๊กค่ะ โทรศัพท์ หรือ iPad นั่นเองค่ะ
สถานการณ์ปกติอาจารย์จะใช้รูปแบบการเรียนการสอนในห้องเรียน แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้เราต้องนำเทคโนโลยีและโปรแกรมต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งโปรแกรมที่ใช้ในการเรียนมีดังนี้ค่ะ Zoom Meeting Google Meet Google Drive และก็กลุ่ม Facebook สำหรับอาจารย์ติดต่อข้อมูลข่าวสารกับนักศึกษาค่ะ
ซึ่งสิ่งสำคัญที่ต้องคำนึงถึงในการเรียนออนไลน์คือการป้องกันตามมาตรการโควิด สิบเก้า นะครับ นั่นก็คือการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ การสวมหน้ากากอนามัย แล้วก็การวัดอุณหภูมิก่อนเข้าไปในสถานที่ต่างๆครับ